ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ ขอบคุณมากจริงๆ รับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ อย่าเครียด อย่าอิน อย่านอยเนาะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูได้นะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานท่านนะคะ ถ้าไม่ตรงก็สามารถดูได้นะคะ The Death ลัคนา ราศีพิจิกนะคะ ราชินีเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ สามเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกร ไพ่สิบคทา ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เอ่อ สี่คทาธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ Judgment นะคะ เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ Judgment เป็นธาตุน้ำเนาะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับดาวพลูโต ก็ได้นะคะ ถ้าธาตุไม่ตรง ลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูได้นะคะ เอ่อ เรามีคอนเทนต์ว่า เขาขอโอกาสจากคุณนะคะ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณได้มีการจบลงเนาะ เพราะมันมีไพ่ The Death ขึ้นมา ได้มีการตัดจบกันไประหว่างความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่ากรณีใดแต่ก็แล้วแต่คุณเห็นเดทใบนี้ไหม อีกด้านหนึ่งมีการตัดจบอีกแต่อีกด้านหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ยังยิ้ม ยังยังสวยคือแบบว่ายังไม่มีการตายแล้วถือดอกไม้ดอกกุหลาบ คือเขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เนี่ยเป็นราชินีเหรียญจะมากลับมามามอบความรักความสัมพันธ์ ที่มีความมั่นคง เขามีความรักความสัมพันธ์ที่ มีคุณคนเดียวนะคะ เป็นคนที่เขาไม่สามารถตัดออกจากใจเขาได้นะคะ เนี่ย สามเหรียญ อยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเขาจะให้เพื่อนเขาช่วยติดต่อสื่อสาร หรือคนที่รู้จักช่วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนก็ได้นะ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่ ไม่ค่อยจะเก่งในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะก็ต้องหาตัวเชื่อช่วยหาคนอื่นช่วยเสมอเนาะไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้เขารู้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหน็ดมันเหนื่อยนะแต่เขาก็ยังหวงแหนเห็นไหมคะ ยังกอด คทาเอาไว้ทุกอันเหนื่อยหนัก นะคะแต่ก็อยากจะไปต่อเนาะไม่อยากจะจบลง สี่คทาอยากจะกลับมาเฉลิมฉลอง หรือขอคุณแต่งงานนะคะไพ่สี่คทามันเป็นไพ่ แห่งความสำเร็จในการเฉลิมฉลองมีงานปาร์ตี้มีงานสังสรรค์เรื่นเริงก็ได้นะคะ เขาจะมาปลดปล่อยนะคะเป็นไพ่ Judgment คือปลดปล่อยความรู้สึกในสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมคะเหมือนนางฟ้าเป่าแตรผู้หญิงคนนี้นั่ง อยู่แล้วมีรอยยิ้มเห็นไหมคะเขาจะกลับมาสร้างรอยยิ้มให้คุณจะกลับมาขอโอกาส นะคะในสิ่งที่เคยทำอะไรไว้ไม่ดีหรือกรณีใดก็แล้วแต่นะคะ ขอโอกาสกับคุณอีก ไพ่ เห็นไหมคะเขานั่งเหมือนผู้หญิงคนนี้นั่งรอความหวังรอความ คิดถึงของคุณเหมือนไพ่อันนี้เปรียบเสมือนเป็น เอ่อ ฤาษีอะนะคะไพ่ฤาษี Hermit นะคะ คือเขาเป็นคนตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ตกความสัมพันธ์อย่างที่เราบอกแหละเป็นคนเงียบไม่เคยเปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้นะคะแต่จริงๆเป็นคนที่เข้าถึงยากอะนะ The Hermit เนี่ยเข้าถึงใจเขายาก แต่จริงๆแล้วในใจเขามีแต่คุณไม่ได้มีใครหรอกแต่เขาไม่เคยแสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้เลยนะคะตอนนี้เขานั่งคิดถึงคุณ สองดาบ เห็นไหมคะ เขาจะต้องมีการตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ว่าจะต้องทำยังไงในระหว่างความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ มีเกิดการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหรือกรณีหนึ่งเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณทำให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณมีความรู้สึกคิดว่าคุณเป็นตัวเลือกนะคะ ตอนตอนนี้เขาทิ้งดาบเขาจะไม่ทะเลาะกับคุณนะคะ ห้าคทาเห็นไหมคะต่อไปนี้เขาจะมายืนเอาหลังชนกับคุณหมายถึงว่าถ้าคุณจะมี ปัญหาหรือมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมาเขาจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะจะปกป้องดูแลคุณจะไม่หนีไปไหนนะคะ เห็นไหมคะจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนเมื่อก่อนนี้นะคะ สิบดาบ เขาจะเก็บดาบนะคะ เขาไพ่สิบดาบใบนี้จริงๆแล้ว ถ้าสิบดาบสำหรับอื่นมันจะเกี่ยวกับด้าน ความทุกข์ใช่ไหมคะแต่สิบดาบอันนี้มันไม่ได้มีความทุกข์นะคะผู้หญิงคนนี้จะเก็บดาบเอาไว้เห็นไหมแสดงว่า ในด้านอารมณ์ด้านสิ่งที่เคยทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาจะเก็บทุกอย่างเอาไว้นะคะไม่ให้มันเกิดขึ้นมานะคะ สามดาบถึงเคยทำให้คุณอกหักผิดหวังเสียใจในความรักความสัมพันธ์นะคะตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกนั้นเช่นกันเหมือนกรรมมันได้ตามสนองเขานะคะเขาเคยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตกเป็น ตกอยู่เป็นตัวเลือกตอนนี้เขามีความรู้สึกอันนั้น เหมือนกับคุณเขาเข้าใจแล้วว่าเขาเคยทำให้คุณมีความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจยังไงตอนนี้เขาอยู่ในสภาพนั้นเช่นกัน นะคะ ไพ่ เอ่อเด็กคทานะคะเพจสตาร์เป็นเด็กถือคทา คือเขาจะทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้ไพ่นี้เปรียบเสมือนว่าผู้ชายคนนี้ทำอาหารใช่ไหมคะทำกับข้าว ถึงรู้ว่ามันมันยากมันลำบากเห็นมาหกบ้างอะไรบ้าง นะแต่เขาก็ ไม่ว่างเว้นที่จะทำเห็นไหมคะทำสองมือเลยอีกมือหนึ่งล้น อาหารล้นออกมาจากหม้อเลยอีกมือหนึ่งก็ยังคนเขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะยุ่งยากนะคะที่จะกลับเข้ามาหาคุณแต่เขาก็อยากขอโอกาสจากคุณนะคะ Hangman ตอนนี้เขาขอใช้ความคิดนะคะความคิดที่ว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ในระหว่างคุณสองคนนะคะ The Devil เห็นไหมคะเขาพันธนาการคุณไว้ให้คุณตกอยู่ในห้วง เหมือนแบบวงล้อแห่งความเศร้าความทุกข์ที่ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองไปได้เขารู้ว่าเขาทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณนะคะ เขาถึงอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณเห็นไหมคะไพ่ช่างสื่อได้ตรงกันมากเหมือนที่เราอ่าน ทำให้คุณตกอยู่ในห้วงพันธนาการในสิ่งไม่ดีตอนนี้ไพ่แปดคทาเขาอยากไปต่อนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้ไม่อยากหยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะคะเขารู้ตัวดีว่าที่ผ่านมามันมันทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณเยอะ แล้วแต่กรณีนะคะเพื่อนๆแต่คนคนนี้ตอนนี้คิดได้เขาเหมือนวงเวียนกรรมเขาได้รับความทุกข์อันนั้นเขาเข้าใจความรู้สึกที่เขาเคยทำไว้กับคุณนะคะ เดอะ อันนี้เป็นไพ่เหมือน ผู้หญิงที่เขาวาดภาพใช่ไหมคะ ต่อไปนี้คุณอยากทำอะไร คุณเป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระรักตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองไม่ได้สนใจกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณทุกข์คุณเครียด อันนี้เขาได้รับรู้นะคะ แต่ความทุกข์ความเครียดกลับไปตกอยู่ที่ตัวเขาเองในตอนนี้นะคะ มันเป็นวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ มันเป็นวงเวียน ที่จะต้องหมุนเวียน จักรวาลหมุนเวียนมาเจอกัน มันเป็นวงเวียนกรรมนะคะ มัน มันเป็นคุณและเขาอาจจะเคย เป็นคนรักจากอดีตชาติ มันเป็นวงเวียนกรรมที่จะต้องมา มาเจอกัน เขาอาจจะทำเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดี แต่คุณเป็นแววเนื้อคู่กันอะนะ มันถึงตอนนี้กรรมอันนั้นอะเขาก็ได้รับกรรมผลกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณ แปดถ้วยถึงจะได้มีการเดินหันหลังออกมาจากกันแล้วนะคะ แต่ถ้วยมันก็ยัง ตั้งอยู่นะคะ คือเขารู้ว่าตอนนี้คุณอะ ได้เดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจทุกข์ใจที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ เขาสามารถรับรู้ได้ตอนนี้กลายเป็นเขาทุกข์และเสียใจเอง กับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณเห็นไหมคะ เขาถือถ้วยมาเห็นไหม อันนี้เปรียบเหมือนอัศวินถ้วยจะเอาความรักความอ่อนโยนมามอบให้คุณนะคะ จะกลับมาเป็นคนรักที่ดี ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ เป็นราชาถ้วยนะคะ จากอัศวินถ้วยกลายมาเป็นราชาถ้วยเห็นไหม เป็นคนรักคนอ่อนโยนและเป็นคนรักที่ดี ซื่อสัตย์ต่อคุณคนเดียวเห็นไหมคะ เปลี่ยนจากอัศวินเป็น ราชานะคะ เป็นความรักความอ่อนโยน ให้คุณตลอดไป เนี่ยค่ะ เขาอยากขอโอกาสจากคุณเห็นไหม คนคนนี้ยืนขอพลังงาน ขอโอกาส เขาได้รับพลังงาน energy ดีๆ จากตัวคุณเยอะ ที่เขาเคยอยู่ใกล้กับคุณน่ะ ตั้งแต่เขาได้รู้จัก ในตัวตนคุณ คุณเปลี่ยนแปลง ให้เขาเป็นคน ดีขึ้น เป็นคน เป็นคนดีขึ้นจากคนที่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ กลายเป็นคนดีเหมือนคุณได้สอนเขาอะนะคะ ตอนนี้เขาได้ปรับ เปลี่ยนตัวเองเยอะนะคะ สองเหรียญเนี่ย เขาก็ยังไม่ยอมไปไหน เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเห็นไหมคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้หมุนเหรียญสองเหรียญ แต่ก็ยัง แขนก็ยังผูกมัดหมาตัวนี้ไว้ ก็เหมือนความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ มีคุณคนเดียวนะคะ จะกลับมาเป็น infinity หมุนเวียนในชีวิตคุณนะคะ ราชินีดาบนะคะ เขารู้ว่ากลับมาคุณต้องแบบ ต้องโดนต้องว่าเขาแน่นอนแต่เขาก็ไม่กลัวนะคะเพราะเขาอยากขอโอกาสจากคุณ The Hierophant เขาอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือขอให้คุณให้อภัยเขาในสิ่งที่ผ่านมาขอโอกาสขอให้คุณให้อภัย The Moon เขาคิดถึงคุณเห็นไหมคะ เขาคิดถึงเขาเศร้าคิดถึงคุณโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ ว้าว The Lover เห็นไหมเขาอยากกลับมากอดคุณคิดถึงคุณมากเขามี passion มีความหลงใหลในตัวคุณ Devil แล้วก็ The Lover เขารักและเขาหลงใหลในตัวคุณนะคะ ไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้สิบเหรียญจะกลับมาสร้างครอบครัวเป็นอยู่ด้วยกันจนทั้งแก่เฒ่ามีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะแต่งงานเป็นครอบครัวด้วยกันเลย เนาะหนึ่งคทาจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนในระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ราชินีถ้วยไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะเมื่อกี้ราชาถ้วยกับราชินีถ้วย จะกลับมาเป็นคนรักที่มีความโรแมนติกแสนหวานอ่อนโยนต่อกันและกันนะคะ โอเคแล้วไพ่ แองเจิลมีอะไรจะแนะนำคะในระหว่างความรัก ความสัมพันธ์นี้ ให้คุณแสดงตัวตนของคุณนะคะว่าคุณต้องการสิ่งใดในชีวิตของคุณนะคะ อย่าอยู่คนเดียวเนาะให้ออกไปปลดปล่อยหาผู้คนพูดคุยให้คนช่วยเหลือในด้านความคิดก็ได้คุณพร้อมหรือยังคะถ้า เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ ไพ่นางฟ้าบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะคุณไม่ต้องเป็นกังวลไปขอให้คุณเตรียมตัว และเตรียมใจให้พร้อมนะคะกับสิ่งที่คุณจะได้รับต่อไปนี้ คือการให้อภัยนะคะนางฟ้าบอกว่าให้คุณให้อภัยกับเขานะคะกับคนรัก ของคุณคนนี้ จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขนะคะเขาจะแสดงว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความสุข เห็นไหมคะไพ่บอกว่าให้ปรึกษาเพื่อนนะคะ ว่าจะยังไงอย่าอยู่คนเดียวเนาะ ประมาณภายในอาทิตย์หนึ่งนะคะเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะ ให้ฟังสัญชาตญาณในใจของคุณนะคะว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมแต่ถ้าเป็นเนื้อคู่กันมันจะมีสัญชาตญาณอยู่แล้วค่ะเนาะ ภายในหนึ่งถ้าช้าที่สุดก็ภายในหนึ่งเดือนนะคะเขาจะมีการติดต่อมาหาคุณ โอเคขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะขอให้คุณมีความสุขการงานการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักนะคะบ๊ายบาย